ทักษิณเปิดใจครั้งแรก อิ๊งค์ รอดไม่รอด ฮุนเซนแตกหักเพราะเรื่องนี้เอง คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องคุยกันจริง ๆ จังๆครับ เพราะเป็นเรื่องราวที่คนไทยทั้งประเทศ รอฟังคำตอบจากปากของชายคนนี้มานานเกือบ สอง เดือนเต็มๆครับ นั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของเรานี่เองครับ หลังจากเก็บตัวเงียบไปนานแสนนาน โดยเฉพาะหลังจากเกิดคลิปเสียงของคุณแพททองธาร นายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานวุฒิสภาของกัมพูชา วันนี้คุณทักษิณได้ออกมาปรากฏตัวในงาน Exclusive Talk ที่จัดโดย Nation ที วี ในหัวข้อผ่าทางตันการเมืองไทย ซึ่งงานนี้มีนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดังไปร่วมฟังเพียบเลยนะครับ รวมถึงคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกก็ไปร่วมฟังด้วย ต้องบอกว่าคุณทักษิณมาตอบทุกเรื่องที่ทุกคนอยากรู้จริง ๆ ครับ
ค่ะ ในงานนี้พิธีกรจาก Nation ที วี ก็ถามคำถามแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องของลูกสาวท่านนายกแพทองธาร ที่หลายคนกังวลว่าอาจถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง รวมถึงเรื่องคดี หนึ่งหนึ่งสอง ของคุณทักษิณเองด้วย
ถูกต้องเลยครับ พิธีกรยิงคำถามแรงๆเลยว่ากังวลไหมที่นายกแพทองธารอาจจะพ้นจากตำแหน่ง คุณทักษิณตอบตรงๆเลยว่าเมื่อปัญหาบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้จะให้อยู่เฉยๆได้ยังไง ลูกสาวก็เป็นนายกอยู่ด้วย คุณทักษิณบอกว่าถ้าออกนอกประเทศได้นะ จะสนุกกว่านี้ และไม่กังวลเลยที่ถูกยัดคดี หนึ่งหนึ่งสอง ให้ คุณทักษิณมั่นใจในข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง และที่สำคัญคือมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของลูกสาว ท่านเชื่อว่าศาลน่าจะรับฟังเหตุผลและข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด แต่ท่านก็เปรยๆนะครับว่ามีบางคนที่ออกไปข้างนอกเนี่ยเหมือนจะมั่นใจเลยว่าไม่รอด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครไปทำอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าโดยหลักข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วเนี่ยมันรอด
ฟังแล้วก็พอเข้าใจความรู้สึกของคุณทักษิณเลยนะคะ ในฐานะคนเป็นพ่อก็คงอดห่วงลูกไม่ได้จริงๆ แล้วพิธีกรก็ถามต่อใช่ไหมคะว่าอนาคตเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะยังสามารถกลับไปร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยได้อีกไหมคะ
คำถามนี้คุณทักษิณเลี่ยงๆนะครับ แต่ก็ตอบแบบเป็นนัยๆตามสไตล์การเมืองไทยที่ว่ามันมีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าประตูความร่วมมือเนี่ยยังเปิดอยู่เสมอ คุณทักษิณอธิบายว่าการเมืองมันถูกออกแบบมาแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่คนเดียวในรัฐบาล มันไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้โดยพรรคเดียว ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่สุขคณิตศาสตร์ทางการเมืองมันจำเป็นพรรคก็อาจจะต้องเกินเลือดกันสัก สามสี่ ปีก็ว่ากันไป ซึ่งนั่นก็หมายถึงความเป็นไปได้ในการจับมือกับพรรคภูมิใจไทยก็ยังคงมีอยู่ครับ นอกจากนี้คุณทักษิณยังได้พูดถึงทางเลือกของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ ในกรณีที่นายกแพทองธารไม่รอดจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านบอกว่ามี สาม ทางเลือก หนึ่ง คือถ้านายกแพทองธารรอด ก็กลับไปทำงานเต็มที่แล้วก็ยาวเลย แต่ถ้าไม่รอดก็มี สอง ทางเลือก คือเสนอคุณชัยเกษม หรือไม่ก็ยุบสภาไปเลย แค่นั้นเองครับ
แสดงว่ามีหลายทางเลือก และพร้อมรับมือทุกสถานการณ์เลยนะคะ แล้วกับพรรคส้มหรือพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยมีโอกาสจะจับมือด้วยไหมคะ
สำหรับพรรคส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยคุณทักษิณบอกว่าวันนี้ยังไม่มีความจำเป็น แต่ก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าการทำงานกับใครเนี่ยก่อนอื่นต้องมั่นใจว่าไปกันได้ไม่ขัดกับนโยบายหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสถาบัน คุณทักษิณย้ำชัดเจนเลยว่าตัวเองได้รับพระเมตตาสูงสุดมาโดยตลอด จะไม่มีทางที่ท่านจะไปทำงานกับใครที่กระทบกระเทือนกับสถาบันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และท่านก็ยังคิดว่าพรรคส้มเองกับพรรคสีน้ำเงิน ก็คงจับมือกันได้แค่หลวมๆ เพราะมันปลาคนละน้ำ ฟังดูแล้วคงเป็นเรื่องยากจริงๆครับในตอนนี้
เข้าใจเลยค่ะว่าเรื่องสถาบันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับคุณทักษิณ แล้วคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้มากที่สุดเลยคือ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซน ตกลงตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่ไหมคะ
คำถามนี้คุณทักษิณตอบแบบไม่ต้องคิดเลยครับว่าตั้งแต่เขายอมปล่อยคลิปเสียงของลูกสาวเนี่ยผมช็อกไปเลย ทั้งบอกว่าจนถึงวันนี้ไม่เคยคุยกันแม้แต่คำเดียว แถมยังเปรยๆด้วยความรู้สึกผิดหวังว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้ต่างคนต่างคงลืมชื่อกันไปแล้ว คุณทักษิณบอกว่าเรื่องนี้หนักเกินไปไหมสำหรับคนที่รู้จักกันมา สามสิบสอง สามสิบสาม ปี ตั้งแต่ท่านไปลงทุนที่กัมพูชา ตอนที่คุณทักษิณพูดถึงเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในงานสังเกตเห็นว่าคุณทักษิณดูช็อกจริงๆ เหมือนมีน้ำตาคลอเลยด้วยซ้ำ ท่านย้ำว่าช็อกที่สมเด็จฮุนเซนปฏิบัติการแบบนี้กับลูกสาวของตัวเองครับ
การพูดถึงขนาดนี้แสดงว่าคุณทักษิณรู้สึกเสียใจมากจริง ๆ เลยนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ ท่านรู้สึกเสียใจแล้วก็ช็อกมาก เพราะเรื่องนี้มันกระทบลูกสาวโดยตรง คุณทักษิณได้เล่าเบื้องหลังของวันเกิดคลิปเสียงให้ฟังด้วยครับ ท่านบอกว่าปกติลูกสาวจะโทรมาคุยกับท่านตลอด วันนั้นคุณแพทองธารโทรมาบอกว่าพ่อเดี๋ยวจะไปที่โรสวูดจะไปพบกับฮวด ซึ่งฮวดคนนี้จะต่อสายให้คุยกับสมเด็จฮุนเซน แสดงว่าทางสมเด็จฮุนเซนเองต้องการที่จะพูดไม่ใช่อยากพูดก่อน
อ๋อ แสดงว่าเป็นการนัดหมายเพื่อคุยกันโดยตรงเลยใช่ไหมคะ แล้วมีใครไปกับนายกแพทองธารด้วยไหมคะ
ครับคุณทักษิณเล่าว่าคุณแพทองธารชวนรัฐมนตรีภูมิธรรมซึ่งตัวนั้นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศคือคุณมาริและเลขาพรหมินทร์ไปสามคนเลยไปร่วมรอที่จะคุยกับสมเด็จฮุนเซนโดยมีฮวดอยู่ฝั่งนี้คอยประสาน
คือไปกันหลายคนเลยไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพื่อให้เห็นว่าไม่ได้มาคนเดียวมีผู้เกี่ยวข้องมาด้วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขารออยู่สามชั่วโมงเต็มๆแต่สมเด็จฮุนเซนก็ไม่มาอ้างว่าหลับแถมยังส่งรูปตอนหลับมาให้ดูด้วยพอรอนานเกินสองชั่วโมงคือประมาณสองชั่วโมงกว่าคุณทักษิณก็โทรไปบอกลูกสาวว่ากลับไปเลยลูกไม่ต้องมารอหรอกพอคณะที่ไปรอกลับไปหมดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
คุณทักษิณเล่าต่อครับว่าหลังจากนั้นล่ะครับสมเด็จฮุนเซนก็โทรเข้ามือถือของส่วนตัวของคุณแพทองธารซึ่งคุณทักษิณก็ไม่รู้ว่ารู้เบอร์ได้ยังไงและจากนั้นเขาเกิดเป็นคลิปเสียงคุณทักษิณบอกว่าสงสัยว่าตอนที่พวกเขาอ้างว่าหลับนั้นอาจจะกำลังเตรียมอัดเทปอยู่ก็เป็นได้ซึ่งคุณทักษิณก็รู้สึกก็น่าเจ็บใจเพราะว่าทางนั้นน่าจะรู้ว่ามีรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ด้วยและจากนั้นสมเด็จฮุนเซนก็ออกมาโจมตีนายกแพทองธารเยอะเลยคุณทักษิณก็สรุปสั้นๆว่าในเมื่อความสัมพันธ์มันจบก็จบไป
นี่คือเบื้องหลังของคลิปเสียงที่ทำเอาหลายคนคาดไม่ถึงจริง ๆ ค่ะ
ครับเรื่องราวเบื้องหลังที่ว่านี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเมือง แล้วก็ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ส่วนตัวจริง ๆ ครับ นี่คือสิ่งที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกในวันนี้ครับสำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไปนะครับ เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ